แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดห้าครับผม ตัวเน้น ห้าสี่ กับ ห้าเก้า นะครับ วิ่งรูดห้าครับผม เน้น ห้าสี่ กับ ห้าเก้า รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่ครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม แนวทางฮานอยปกติกับ VIP ครับผมประจำวันที่ ยี่สิบสาม ครับผม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็นห้าครับผม วิ่งรูดห้านะครับสี่ตัวครับผม สี่ตัววันนี้ครับผมสี่สี่ห้าเก้าครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับ เราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมสี่สี่ห้าเก้าครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผม แล้วเราก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดห้าครับผมสี่ตัวสี่สี่ห้าเก้านะครับเราก็จะตัดสามตัวได้สี่สี่ห้าครับผม สี่สี่ห้ากับสี่ห้าเก้านะครับผม สองตัวเด่นนะครับผม สองตัวเด่นวันนี้ครับผมห้าสี่ครับ ห้าสี่กับห้าเก้านะครับผม สองตัวเด่นนะครับผมห้าสี่กับห้าเก้าส่วนตัวกันวันนี้ก็จะได้สี่สองนะครับผม สี่สองเราก็จะแปลงมาจากสี่สี่นะครับผมสี่สองตัวครับ แล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็นสี่เก้าครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ต่อย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดห้าครับผม สี่ตัวสี่สี่ห้าเก้า สามตัวสี่สี่ห้ากับสี่ห้าเก้าครับผม วิ่งรูดห้านะครับสี่ตัวสี่สี่ห้าเก้า สามตัวสี่สี่ห้ากับสี่ห้าเก้าครับผม สองตัวเด่นนะครับห้าสี่ห้าเก้าตัวกันเป็นสี่สองสี่สี่แล้วก็สี่เก้าครับผม อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับ ห้าสี่ห้าเก้าตัวกันเป็นสี่สองสี่สี่แล้วก็สี่เก้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ห้าสี่ครับผม ห้าสี่กับห้าเก้านะครับสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ห้าสี่กับห้าเก้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยปกติกับ VIP ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ